ตายหนึ่ง
จะตายเลย
ตายหนึ่ง ตายหนึ่งโอ้โห ตาย มาครับ
ตายเลย
คนดูครับเอา300ขึ้นนะ ผมดันเล่น300นะตอนนี้ มาครับพี่ชาย300นะครับตอนนี้ก็ชิวๆไม่คิดอะไร มาครับชิวๆครับ
ทำได้เลย
ตายหนึ่ง
ไม่ตายเลย
ตายหนึ่ง ตายหนึ่งโอ้โห หมดตัวละเม็ดตัวละเม็ดพี่ตัง
ตัวนี้เหม็นเท่าไหร่วะ
เก็บแม็กเก็บอะไรหน่อยไปหาเก็บแม็กเก็บอะไรหน่อย อยู่ข้างล่างเต็มเลยจะขึ้นมาละ ข้างล่างเต็มเลยจะขึ้นมาละ
ตึกไหน
ข้างล่างข้างล่างพี่ชายข้างล่าง พี่ชายข้างล่างพี่ชายนั่นแหละตรงพี่อ่ะ มีป่ะ
ไม่
มีป่ะมีป่ะ
ไม่มี
ขึ้นไหนกันวะ
นั่นแหละตัวนึง
ขึ้นยัง อุ้ยเป็นโกนนะเนี่ย เป็นโกนเลยเหรอ
เอาคนมาดูด ไม่เห็น70ตรงนี้วะ
70อ่ะ
70โฟชาร์จตัวนึง
อุ้ยตั้งหลัง
เลี้ยงเลยอ๋อมันเบามึงเลยเล้ง ถือไว้คนวิ่งตามหลังไว้อยู่
อยู่ เจ็บตอนนี้เจ็บ พี่ผมเจ็บ
จะถึงจะตายผู้หญิงอ่ะ
ตายโอ้พี่ตั้งตาย
ตายเลย โดดเล้ง ไม่เอาคนมาโดดกู
ตายหนึ่ง
ไม่มีคนค้างแม่เอ้ย
เยอะนะ
เฮ้ยกูจะตายอ่ะตั้งมาด่วนเลยมาด่วนเลย
แต่ของโย
มาด่วนเลยพี่
ตามคนมา
พี่ตั้งมาด่วนเลยมาด่วนเลย
นะ ตอนไหน
หน้าผมเต็มเลยอุ้ย
ไม่บอกกัน
จุกดู
วิ่งมาโดนมา
หัวหนึ่งตัวหนึ่งแตกหนึ่ง แต่ตัวใต้หนึ่ง
ปืนอะไรวะเนี่ย
จะตายชั้นสองเล้ง
อยู่ไหนวะ หายปะ
หน้าคนหน้าคนของน่ะ
ชั้นสองเหรอ
เออ
เฮ้ย
ไม่มีใครเลยครับพี่อะ
ในห้องหลังมึงอ่ะ
ตายหนึ่ง คมจัดไอ้เหี้ย ตาย ยังคมไหมอ่ะ คมจัดคมจัดไหวปะเนี่ยมันไหวกันปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เจ็บ พี่ตาม
ใครเล่นด้วย
ติด
ข้างบนเดี๋ยว
อุ้ยกูตกหนึ่งพี่ตังเฮียชิบหายละตกหนึ่ง ขึ้นทันไหมเนี่ย
ขึ้นมาขึ้นมามันดักกูอยู่ ยิงหลังมันอ่ะ จะตายเล้งสามตัวเล้ง
โอ้พี่ตังโดน
ตายเล้งขึ้นเลย เยอะนะ อย่าประมาทนะมึง
โอ้สี่ข้างล่างมีอีกไอ้เหี้ยเยอะจัดเยอะจริงเยอะจริงอันนี้เยอะจริง พูดตามตรงเลยเยอะจริงพี่ตังมาเติมด่วนเลยพี่ตัง
โอ้เหี้ย
ขอกำลังด่วนขอกำลังด่วนขอกำลังด่วนเติมด่วนเลยเติมด่วนเลย
พอจะเข้าตอนนี้เลยกูไม่ตอนนี้กูไม่ได้เอาของมาเนี่ยโอ้ไอ้เหี้ยปิดโลกเลย
เติมด่วนเติมด่วนเติมด่วน
มันปิดโลกเลย
ให้เร็ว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  ขึ้นไปรอชั้นบนก่อน เอาเลยพี่ตังพี่ตังด่วนเลยพี่ตัง พี่ตังด่วนเลย
เออ แต่เจ็บเร็วด่วน
อุ้ยอุ้ย
โลกจะหมดได้ไง
ขึ้นไปดาดฟ้าแล้วเนี่ย
เดี๋ยวดาฟ้าก่อน ขึ้นไม่ได้มันเป็นโซ่
ขึ้นได้ไหม
ชั้นห้าไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ
นี่อยู่จริงหนึ่ง
เดี๋ยวห้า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 หน้าตึกอะข้างตึก
ดาดฟ้าผมมีตัวหนึ่ง
อยู่หน้าตึกอะ
พี่หาทางขึ้นมาดิ
เหี้ยเกือบร่วงไอ้สัตว์ รอยิงหลังนะมันน่าจะดันมากู
ต้องผมดาดฟ้ามีตัวหนึ่ง โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วพี่ตัง ชั้นไหนชั้นไหน
อยู่ข้างหน้าตึก มา ข้างหน้าตึกข้างล่างมึงอะ
โอเคโอเคมีตัวล็อกดาดฟ้าอยู่จะขึ้นดาดฟ้า
อะไร
มันจะขึ้นดาดฟ้ามาหาผมตัวนึง ตาย
โอ้ไปเพื่อนลงเลยเหรอ
โอ้ยกูตายเฮียแม่งมาโดดมาหลังกูโอ้ เออกูเออเลยแบบเนี้ย
พี่ตังเติมหน่อยเติมหน่อยพี่ตังเติมหน่อย เริ่มจะแบกไม่ไหวแล้วเริ่มจะรับไม่ไหวแล้วพี่ช่วยผมหน่อย
ช่วยของเริ่มจะไม่มีแล้ว
ข้ามตึกมาข้ามตึกพี่ตัง อุ้ยไม่ตายใส่4 เมตร เจ็บอยู่นั่น ให้ดูไปเลยพี่
เว้ย
มาข้ามอีกตึกแล้วพี่
ขนาดฟ้าไง
เดี๋ยวไปขึ้นดาดฟ้าอีกตึกหนึ่ง มันน่าจะไปดาดฟ้าอีกตึกหนึ่งพี่
หน้ามึงอะเล็กหน้ากู เจ็บเจ็บเล็กเจ็บ
มาหนึ่งตัวหนึ่งหัวสองแตก ตาย เหี้ยหัวทุกเม็ดคมจัด
เล็กมันมาแล้ว
มายัง
อยู่นะหน้ากู
เดินติดมันเดินติดมันไหนมันตั้งโลดเดินติดมัน บังอยู่ หัวหนึ่งแล้วพี่เม็ดเดียว ตาย
ตาย
สวย
ข้างล่างมี
ตายระเบิด
ตายถอย ตายว่ะ
เก็บไม่ได้ของกระเป๋าเต็มไม่มาเก็บมาเก็บดิมาเก็บดิพี่กระเป๋าเต็ม ไปพี่
รออยู่ข้างบนอ่ะ
เก็บของก่อนโอ้โหอิ่มจัดครับคนดูครับ คนดูอิ่มจัดอิ่มจัด
ชั้นไหนไว้เล็ก
ฮะ อิ่มจัดเลยเนี่ย
ที่ว่า
ลั่นจัดลั่นจัดลั่นจัดลั่นจริงลั่นจริงจริงมันจัดมันจัดครับมันจัด โอ้โหของฟูจัดพี่ตัง ได้ของมาอย่างลืมอ่ะ
ได้70มาแม่กูเสียไปโคตรเยอะเลยกูเล่นช่วยมึงอะ ช่วย
ตั้งอยู่ไหนเนี่ย มันต่อไหมเนี่ยมันเล่นต่อไหมเนี่ย พี่วานต่อเนี่ย ต่อไหมเนี่ย ต่อไหมต่อไหม ต่อไหม มาพี่สักพักนึงผมจะไปออกไปตลาดละ
ไม่มีใครพูดเลยว่าไม่ต่อ
พวกผมสองคนก็พวกนายเยอะไงค่อยๆลุมยิงก็ตายแล้ว
เออ กูเราเล่นเฟซได้กันนะเฮีย
มาชิวๆกันชิวๆ
พูดเหมือนปลอบใจนะไอ้เหี้ย
ไม่ไหวเฮียเฟซใหญ่เกิน
มันต้องยิงหัวพวกนายสองอ่ะถึงตายอ่ะ
โอ้ย
นายยิงหัวผม3 เม็ดตาย มันต่างกันไปเยอะ
ไปเรื่อยจัด
โคตรโม้อ่ะ
หัวสามไม่ตายเฮียไปเรื่อยจัด
ไม่ต้องห้ามนะครับมึงไม่กล้าปั๊มยามึงนะ
โคตรขี้โม้เลยเฮีย
บนตึกอุ้ยบนดาดฟ้ามียิงด้วย ดาดฟ้าก็มีนะ ตายหนึ่ง หลังจะเข้าปะวะพี่ จะตายเจ็บ วันช็อตโคตรเยอะวันช็อตโคตรเยอะ
เยอะจัด
หัวไม่เดียวหัวเหลือเท่าไหร่กัน
ดันข้างหน้าห้องเต็มเลยนะ
ตายหนึ่ง
อะไรเล้ง ตายหนึ่งเล้งหน้ากูหลัง
ตาย เฮ้ยเอาพี่ตังเอาเก็บไปเลยพี่แบ่งเลย
อะไร
แบ่งกันไปแบ่งกันไปเชื่อพี่
เอาเหอะเอาเหอะ
เล้งเอา
ยิงคมจัดเลยผมเนี่ย มันขึ้นมาเหรอ
ดาดฟ้าแหละ เล้งมันขึ้นเติมนะกูยังไม่ขึ้นมันนะการของ
ไอตัวเมื่อกี้เกือบตายแล้ว มันหายปะ หายไปไหนวะอุ้ย ตาย
เจอปะ
เม็ดเดียวโหคมจัดอย่างกับล็อกหัว
หน้ากูเล้ง
เป็น
เล้งกูโดนเล้ง เล้งกูโดนเล้งกูตาย ไม่ต้องโดดนะไม่ต้องโดดนะ
เอ้า
เฮ้ยมัจจุราชเล่นปืนอะไรอะ
ตายหนึ่ง
มันขึ้นมาอีกตัวหนึ่งสองตัวเลย สองตัวนะ
เฮ้ย
ตอนแรกตัวนึงขึ้นมาแล้ว
ตายหนึ่ง
ผมขึ้นไปเก็บของเว้ย ลองเล้งนะมันไปเติมอีกตัวหนึ่งเล้ง
ตายอีกหนึ่ง เก็บพี่ตั้ง โคยาคมจัด คมจัดพี่เอิร์ธ
ไม่ตายได้ไงเนี่ย
นี่คมจัด
เปล่าเองเล่นปืนโกงไม่ได้คมอ่ะน้อง
อ้าว
เป็นไงบ้าง
ไงเซต 300เซต300เติมมาขอจับหน่อยเติมมา
เคสเติมมาว่ะ
เติมมาขอจับหน่อย
เอาจริงว่ะ
ทำคลิปให้นะเนี่ยรู้ไหมเนี่ย เฮ้ย พี่ตังโดนจะตายพี่ตังพี่ตัง
ไป
โดนละ
เอาหนีไปไหนเนี่ยโอ้ย
กูโดนไอ้เหี้ย
เกือบตายตกชั้นหนึ่งพี่ตัง
กูโดนสองเนี่ย
ตายหนึ่ง ตาย กันดั้มอยู่หน้ากันดั้มอยู่หน้า
โดน
ตายหนึ่ง พี่ตังแม็กหมดแม็กหมดพี่ตัง
ขอหนึ่งเลย
เฮ้ยมันเอาผมพี่ตัง ตายหมด
เออมัจจุราช500ออก
ฮะ
ดี ถึง
เปล่าเปล่า
โอเค
ได้คลิปไหมเนี่ยอย่างนี้เนี่ยได้คลิปแล้วเนี่ย ได้คลิปเลยนะพี่เอิร์ธโอ้22 คิว มันคงไม่บวกกันต่อแล้วมั้งนะ ผมก็จะไปตลาดแล้วด้วย หวานเจี๊ยบอิ่มจัดเนี่ย
เขาจะไม่ติดต่อมาเลยว่ะ
ไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์ครับอย่างนี้ลง YouTube เลยอย่างนี้ช็อตนี้ลง YouTube เลย อิ่ม โอ้ยอิ่มแบบบอกไม่ถูกอิ่มมาก อิ่มมากอิ่มแบบบอกก็นะครับดูทรงแล้วเหมือนเขาจะไม่ชนต่อแล้วนะครับก็โอเคนะครับคุณดูครับสำหรับ MMO วันนี้นะครับใครอยากตามมาเล่นก็ตามมาได้นะครับเป็นแนวนี้แนวสยามเลยนะครับก็หัวหนึ่งตัวหนึ่งไม่ถึกมากนะไม่ใช่หัวหนึ่งตัวหนึ่งหรอกครับบางเซตก็หัวสองนะครับ
โอ้พี่ผมจบเรียน65 แล้วมีแต่
บางเซตก็หัวสองก็อย่างที่เห็นนะครับค่าเซตถึกหน่อยก็อาจจะยิงหัวเยอะหน่อยนะครับก็ตามมาเล่นได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์
เจ็บ 5พอแล้วมั้ง
จริงพี่ 75 พอแล้วมั้ง
กลุ่มไว้ใต้เมนนะครับเอ้ยโอเคครับก็ใต้เมนแหละครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเลยนะครับบ๊ายบาย
เออได้เป็นเยอะนะเนี่ย